เมื่อวานนี้นะคะเราก็มีความดีใจและภูมิใจมากเลยค่ะ ที่เราได้เห็นรองผู้ว่าท่านก็มาอุดหนุนนะคะ แล้วก็ได้นวดน้ำมันสปาของมาเรียมสมุนไพรด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด หก สี่ สี่ ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เราก็จะเป็นน้ำมันนวด
ทรง เข้ารูปนะคะ ใส่แล้วจะกระชับเข้ารูปพอดีตัวนะคะ เป็นคอปีนตรงช่วงนี้จะเป็นซีทูนะคะ ใส่แล้วจะสวยงามมากเลย ผ้าลูกไม้เกรดเอค่ะ
ลายนี้ถักด้วยมือสวยงามมากนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะคะ ด้านในนะคะเราจะบุนะคะเป็นหนังเทียมนะคะหนังเทียมนะคะบุให้เป็นเหมือนกระเป๋าแฟชั่นทั่วๆไปนะคะ ที่สุภาพสตรีทุกๆท่านนิยมใช้กันนะคะ จะมีในส่วนของช่องที่เป็นช่องซิปนะคะ แล้วก็จะมีช่องที่เป็น ใส่โทรศัพท์ด้วยนะคะ จะเห็นว่า พื้นที่ที่ใช้สอยนะคะ ที่เป็นใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆ prop ต่างๆของสุภาพสตรีของเรานะคะ ก็จะมีค่อนข้างเยอะสามารถบรรจุได้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เยอะมากนะคะใบนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ จะอยู่ที่ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ เก้า นิ้วนะคะ แล้วก็ ด้านนี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ด นิ้วด้วยกันนะคะ ด้านแล้วก็ด้านความกว้างของก้นกระเป๋านะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นเศษวัสดุที่ผลิตจากธรรมชาตินะคะ รับรองว่า เวลาใช้งานเนี่ยจะมีความคงทนนะคะ แล้วที่สำคัญมีซิปด้วยนะคะ ในส่วนของสายก็จะเป็นสายถักด้วยมือนะคะจะเห็นว่าถักสายถักด้วยมือนะคะ กลุ่มสตรีแม่บ้านนะคะ อสมตำบลบ่อทอง
สำหรับคนผมร่วงศีรษะร่วงผมบางเกิดค่ะตัวเองนี่ใช้มาตั้งแต่แต่เด็กแล้วค่ะผมจากเกิดมาผมไม่มีเลย คุณยายจะใช้ใบหมี่ให้ค่ะ ใบหมี่เนี่ยขี่รถมาตามทางนี่เยอะค่ะ เราจะขยี้ขยี้แล้วมันจะมีฟองมีตัวหนืดเขาเรียกตัวด่าง ชะล้างศีรษะให้สะอาดแล้วทำให้ผมเกิดขึ้นได้ คือธรรมชาติล้วนๆค่ะไม่มีสารเคมี
อันนี้ก็แก้ปวดฟกช้ำเขียวบวมนะคะ ถ้าเมื่อยก็เอาไปถูทาได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันช่วยได้ดีคือเส้นเลือดขอดนะคะ ถ้าเส้นเลือดขอดเนี่ยจะทาแล้วจะ สักประมาณหนึ่งอาทิตย์จะรู้สึกว่าดีขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้ราคาก็อยู่ที่ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ